สวัสดีค่ะ เจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้น้องเฟิร์นพามานำเสนอนะคะในส่วนของกระบะแคปนะคะรุ่นขายดีของทางร้านกันเลยนะคะพี่จ๋านะคะใครที่กำลังมองหากระบะแคปอเนกประสงค์นะคะพี่จ๋าผ่อนเริ่มต้นแค่ หกเจ็ด พันเท่านั้นนะคะมาในสภาพเกรด A นะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะรับประกันเลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคันมีการตรวจเช็คแล้วมากกว่า ห้าร้อย จุดพี่จ๋านะคะมีมาตรฐานรถโดนใจให้ทุกคันนะคะใครอยากได้รถสวยเกรด A แบบนี้นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยจ้าอ่าเริ่มจากคันนี้กันเลยนะคะบอกเลยว่าอันนี้ให้มาดูแค่ส่วนหนึ่งของทางร้านนะคะพี่จ๋านะคะยกยกมาให้นะคะเป็นตัวไฮไลท์นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Toyota นะคะ Revo Cab สองจุดสี่ Entry นะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะคะคันนี้เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน โลนะคะได้โฉมหน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะได้สีขาวโฉมหน้าหมูป่าสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ โฉมหน้านะคะตกแต่งโครเมียมมาให้นะคะมีโลโก้อยู่ด้านหน้านะคะพี่ขาดวงไฟนะคะใสกลมโตนะคะไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะแม่นะคะสีตัวรถนะคะสีสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอย ตกแต่ง ตัดต่อโครงสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะรับประกันรถเดิมรถแท้จากโรงงานพี่ขานะคะใหม่กว่านี้ต้องไปป้ายแดงแล้วนะคะสภาพบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะของเราคัดเกรด A คัดห้าดาวมาให้ทุกคันนะคะสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะเชื่อถือได้แน่นอนนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวยางนะคะมาพร้อมกับดอกยางนะคะหนาๆเน้นๆนะคะชัดลึกแบบนี้เลยนะคะเป็นยางมิชลินนะคะอย่างดีเลยนะคะพี่จ๋าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ให้นะคะเป็นยางขอบ สิบหก นะคะ พร้อมแม็กเดิมๆอัลลอยนะคะจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะด้านข้างนะคะติดโครเมียมมาให้นะคะไม่มีรอยสนิมแต่อย่างใดนะคะสภาพสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะติดไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะคะเป็นกระจกสีดำนะคะพี่จ๋านะติดฟิล์มบล็อกแสงมาให้แล้วอย่างดีนะคะตัวจับนะคะจะเป็นในส่วนของสีดำนะคะสวยๆแบบนี้มาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดิมๆโรงงานค่ะพี่นะคะสำหรับแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะมีในส่วนของ ร่องรอยการใช้งานนะคะน้อยมากนะคะพี่นะคะ ถือได้ว่านะคะใช้งานมาน้อยเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะคะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะใช้งานมาน้อยมากแม่นะคะ ล้อคู่หลังก็เช่นกันนะคะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะทั้งสี่ล้อเลยพี่ขานะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ มีกันชนหลังให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนี่ มีจุดเซ็นเซอร์มาให้สี่ตำแหน่งเลยแม่นะคะ ระบบความปลอดภัยแน่นหนาเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ และที่สำคัญนะคะ สภาพของกันชนหลังอะตกแต่งโครเมียมแบบนี้มานะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากแข็งแรงและทนทานนะคะ ตัวเปิดก็ยังทำงานได้ดีนะคะ ไฟหลังนะคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะพี่ ไม่กัดไม่เกิดการเสียหายนะคะ ดวงไฟด้านหลังนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิดภายในกันให้ชมสักนิดนึงนะคะพี่จ๋าคันนี้นะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานนะคะ ตัวปรับกระจกแบบออโต้นะคะ ตัวปรับกระจกแบบออโต้สวยๆแบบนี้มาเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสีก้านนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน อ่า ไม่โฟกัส โฟกัสค่ะ เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่จะเปิดหน้าจอกันให้ดูนะคะ ได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้มาเลยนะคะ จาก โตโยต้า เลยนะคะแม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ในส่วนของเกียร์ หก สปีดมาให้นะคะ ระบบความสัมผัสต่างๆนะคะ ยังทำงานได้ดีนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ สำหรับตัวเบาะนะคะ จะได้เบาะผ้า
ครับท่านฟังครับ ขณะนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีนะครับท่านผู้ฟังกำลังรับฟัง
จะได้เบาะผ้าสวยๆหนาๆแบบนี้เลยแม่ เบาะผ้านะคะ ไม่อมความร้อนนะคะ ระบายความร้อนได้ดีแน่นอนนะคะสำหรับเบาะของ โตโยต้า นะคะพี่ นี่พี่ดูสภาพได้เลยนะคะ ตัวตาคงตาแคบต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขาดแน่นอนนะคะ พี่จ๋านี่เดิมๆแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเปิดแคปให้นะคะสำหรับกระบะแคปนะคะ เปิดแคปได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเลยก็ว่าได้นะคะ กระบะแคปเปิดได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเลยนะคะ มีลำโพงมาให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ หัวน็อตเดิมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ พรมพรมอะไรนะคะ สภาพเดิมๆเกรด เอ ค่ะพี่จ๋า สภาพเดิมๆเกรด เอ เลยนะคะ เดี๋ยวดึงแม่นอาร์คกันให้ดูสักนิดนึงนะคะ ว่าของเราเป็นไงบ้างนะคะ นี่ สำหรับแม่นอาร์คนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ยังสวยเดิมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีรอยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ กล้าการันตีเลยนะคะ หากเราเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะแม่จ๋านะคะ คันนี้ลืมบอกราคาไปนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ น้องเฟิร์นขายแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้องเฟิร์นขายแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นเองจ้ะพี่จ๋านะคะ ใครอยากได้โฉมหน้าใหม่ๆแบบนี้นะคะ รีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยนะคะอ่ะ ถัดมาดูคันต่อไปของเรา เลยนะคะพี่ขานะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลนะคะได้หน้าเดิมโรงงานแบบนี้นะคะดวงไฟใส่กลิ้งนะคะเป็นสีบรอนเงินสีดูแลรักษาง่ายนะคะคันนี้แต่งอะไรมาให้บ้างนะคะสำหรับล้อนะคะได้ในส่วนของล้อแม็กเวลมาให้นะคะแม็กมายางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะกระจังหน้าเดิมๆโรงงานนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋านะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แม็กเวลนะคะลงให้ใหม่ทั้งสี่ล้อแน่นอนนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะแม่จ๋านะคะคันนี้มีคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะมีคิ้วกันศาสตร์สีดำแบบนี้เลยนะคะ เบ้าจับนะคะได้ในส่วนของโครเมียมมานะคะเบ้าจับอีกจาก D-Max เลยนะคะ All New D-Max นะคะพี่ นี่ ด้านหลังนะคะได้ส่วนของ Max Liner นะคะเดิมๆโรงงานนะคะสวยๆนะคะแม่ขาก่อนออกรถไปเรามีการเช็คให้อีกสามสิบรายการนะคะเช็คให้อีกสามสิบรายการนะคะพี่นะ นี่ มีสติกเกอร์ให้นะคะใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะคะเพื่อความเท่เพิ่มความหล่อให้กับรถคันนี้นะคะ ตัว ตัวจับข้างหลังนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ นี่เป็นตัว ดี ดี ไอ นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ตัว S นะคะพี่ แม็กไลเนอร์ใช้งานมาน้อยมากนะคะ ฝั่งคนขับนะคะเบ้าจับโครเมียมนะคะ กระจกปรับออโต้นะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะเดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด กิโลเมตรนะคะรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ได้ในส่วนของวิทยุนะคะฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะคะพี่จ๋านี่เดิมๆจาก Isuzu เลยนะคะระบบเกียร์นะคะจะเป็นหกสปีดนะคะปี สองพันสิบหก สำหรับ D-Max เป็นหกสปีดแล้วนะคะพี่นะคะเป็นเบาะ ผ้าเดิมๆโรงงานมาเลยนะคะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะ รับประกันเดิมมาทั้งคันนะคะ ประตูนะคะเปิดได้เก้าสิบองศาเช่นกันนะคะพี่ขาเปิดได้เก้าสิบองศาเลยนะคะสำหรับกระบะแคปนะคะหัวนงหัวน็อตนะคะไม่มีรอยขยับกับเพื่อนนะคะด้านหลังนะคะบอกยังสภาพดีอยู่นะคะมีพรมให้ด้วยนะคะนี่ ใครชอบบ้างไหมคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะแต่งล้อมาให้นะคะจัดทรงลงล้อมาให้นะโหลดหน้าสองหลังสามให้นะคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะอ่าถัดมาดูคันถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัวแคปเหมือนกันนะพี่นะ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะได้ในส่วนของล้อแม็กเวลมาให้ด้วยนะคะ แต่งล้อแม็กเวลมาให้ด้วยนะคะใส่ยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะเป็นเครื่องพันเก้านะคะตัวประหยัดน้ำมันเลยนะคะพี่ๆใครที่เป็นขวัญใจพ่อน้องออนิวอยากได้ในราคาที่ประหยัดนะคะ ประหยัดแบบว่าไม่ต้องใช้เงินดาวเยอะนะคะต้องจัดเลยแม่นะคะคันนี้ตอบโจทย์มากนะคะผ่อนประมาณ หกพัน ปลายๆค่ะแม่นะคะคันนี้ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ แม็กไลเนอร์เดิมๆโรงงานนะคะใส่แม็ก ลงยางและแม็กให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะลงยางและแม็กให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะมีเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะคะมีเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วยเลยนะคะ นี่ เปิดภายในกันให้ดูสักนิดนึงนะคะ นี่ สำหรับภายในนะคะเดี๋ยวเปิดเลขไมล์กันให้ดูของจริงเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่เจ็ดหมื่นอ่าโฟกัสไหม เลขไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโลนะคะพี่จ๋ารับประกันไมล์แท้ไมล์เดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคอนโซลสีเทาดำนะคะเป็นเบาะสีเทาดำนะคะเปิดแคปได้เก้าสิบองศานะคะสภาพ สะอาดสะอ้านมากนะคะพี่ขานี่หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนมาทุกคันเลยนะคะ ที่ที่ใส่ของกว้างขวางนะคะเบาะด้านหลังตึงเป๊ะมากนะคะพี่ใส่ของได้นะคะนั่งได้นะคะสามสี่คนเลยนะคะกว้างขวางนะคะเพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะสภาพเดิมๆมาทั้งคันนะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นเกียร์หกสปีดด้วยนะคะเป็นปีหกสิบหกสปีดด้วยนะคะกระจกปรับออโต้นะคะจากโรงงานนะคะแม่จ๋าไม่ได้แปลงมานะคะคันนี้สวยงามเลยนะคะปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงละเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ราคาแค่ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ หก หกพัน ปลายๆนะคะรวมประกันชีวิตก็ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นนะคะพี่อ่าถัดมาดูคันต่อไปกันเลย คันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หกหมื่น โลนะคะคันนี้เลขไมล์ หกหมื่น โลนะคะพี่จ๋าได้ในส่วนของโฉมหน้าเดิมๆโรงงานนะคะ มีในส่วนของโลโก้นะคะ Isuzu D-Max แดงๆแบบนี้มาเลยนะคะแต่งด้วยโครเมียมมานะคะกระจังหน้าสีดำนะคะเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะเป็นเครื่อง พันเก้า ตัว S ด้วยนะคะ ดวงไฟใสกลมโตกลิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะอ่ะขอโทษค่ะ คันนี้จะได้ในส่วนของล้อแม็กเอ็นไก่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางเม็กซิโมใหม่อย่างดีเลยนะคะ เป็นดอกยางหนาๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋า คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์หกหมื่นโลนะคะ ประตูนะคะ ตัวจับเบ้าโครเมียมมาให้นะคะ นี่แม็กเอ็นไก่ให้สี่ล้อเลยนะคะพี่พี่ นี่แม็กไลเนอร์เดิมๆโรงงานนะจ๊ะ มีเหล็กคำเราป้ายให้ด้วยนะคะพี่ นี่ เปิดดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ แผงประตูนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะพี่นี่ เปิดได้ดูเลขไมล์ของจริงกันหน่อย เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า โลเท่านั้นนะคะพี่นะคะสภาพภายในใหม่มากนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้มีการแปลงหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าเกียร์เป็นเกียร์หก speed นะคะ พี่คันนี้คุ้มมากนะคะ แปลงหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วย ปกติจะได้แบบหน้าจอเดิมๆมาเนาะ ได้ส่งวิทยุเดิมๆจะไม่ได้หน้าจอมานะคะ แต่ว่าคันนี้เขาแปลงมาให้ด้วยนะคะ นี่พี่ดูได้เลยนะคะ ข้างบนยังมีสีถุงซีลอยู่เลยอ่ะพี่สภาพใหม่มากนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้นะ เลขไมล์หกหมื่นโล เปิดแคปได้ เก้าสิบ องศา พี่ดูสภาพแคปเลย นี่หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแน่นอนนะคะ แผงประตูเดิมๆจาก โรงงานเลยนะคะ ขอไปในความมืดนิดนึงนะพี่นะ ขอไปในความมืดสักนิดนึงนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ขายแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดทรงหล่อมาให้แบบนี้เลยนะคะ ผ่อนประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะคะพี่จ๋า ประวัติดีฟรีดาวไปได้เลยนะคะ อ่า ถัดมาดูคันต่อไปของคลิปนี้กันเลยนะคะ ถัดมาดูคันต่อไปของคลิปนี้กันเลยนะคะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะคะ ใส่ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้มาให้นะคะ ใส่ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้มาให้ทั้งสี่ล้อนะคะ แม็กใหม่และยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ขายแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ขายแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพี่จ๋า ประวัติดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ เอาละค่ะพี่ๆ เป็นยังไงกันบ้างคะที่น้องเฟิร์นได้พามารีวิวนะคะสำหรับกระบะแคปในวันนี้นะคะ โดนใจพี่ๆกันไหมกันบ้างไหมคะ หากสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลย หากสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เซฟเบอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ พี่พี่จ๋า หากผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ และมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย